ฮ้ย
เฮ้ย
ไป ฝนตกว่ะ
เฮ้ย
เอาทำไงดีวะ เอางี้แล้วกันคุณคุณลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อน
ทำไง
คุณต้องนั่งใต้นี้มามา
ใต้แค่นี่เหรอ
เข้ามาเข้ามา มันฝนตกไงเข้ามาเข้ามา เข้ามา โอ้ย
โอ้
อุ้ย ตกแรงมากเลยว่ะ
เอ้ยฟ้าผ่าฟ้าแลบทางนู้นด้วย
แต่ ตั้มโอ้
โอ้ เฮ้ยฟ้าแลบมันต้อง
คุณ ผมขอโทษนะที่นานๆทีมาเจอกันผมก็พาคุณมาลำบากซะแล้ว
เอ้ยไม่เป็นไรนี่แหละ
คุณหนาวหรือเปล่าคุณขยับเข้ามาอีกสิ
สนุกเลย
แต่ว่า
โอ้
จริงๆแล้ว เวลาแบบนี้มันก็มีความสุขเหมือนกันนะเว้ย มันมีความสุขเหมือนกันนะเว้ยเวลาแบบเนี้ย
มันมีความสุขใช่ ยังไม่เคยมาตากฝนอะไรแบบนี้เลย
ผมว่ามันก็ได้ feel อีกอย่างหนึ่งนะเฮ้ย
เฮ้ย
กบเซิงกัน
เฮ้ยอยู่ตรงทุ่งนา
ใช่
โอ
คุณเห็นกบเซิงกั้นแล้วคุณมีความคิดยังไงอ่ะ
อะไร เขาห้ามเอ้ย
โอ๊ยฟ้าผ่า
เขาบอกว่าห้ามดูนะกบเซิงกันแบบนี้
เหรอ
อืม
เขาห้ามดูเหรอทำไมคุณจ้องจัง
เขาบอกว่า เขาบอกว่ามันทำให้ตาต้อ
มันไม่ใช่หมาเซิงกัน
เอาเหรอ
แต่ว่า
เฮ้ยเอ้ย
คุณครับไป มันก็เป็นเวลาที่ดีนะที่เราได้มาตากฝนอยู่ด้วยกันผมมีความสุขมากเลยนะ นั่งอยู่ด้วยกันแบบนี้ มันได้ feel มากเลยวะ รู้สึกว่าเราทั้งสองคนแพ้ทางกันแล้วกันวะ กูสิจบเพลงกูก็เจ็บหัวแต่เนาะ
นิ่งไว้ก่อนนิ่งไว้ก่อน